สวัสดีค่ะยายยอด้วยจ้า ขอบคุณ เจ้าของกระเช้าผลไม้ด้วยนะคะ
ขอบคร
ขัอบคุณหลาย
บ
ๆ จ้า ที่เอากระเช้า
น้องไทยครับอ้าวครับ
ผลไม้ มาเยี่ยมคุณสามีที่โรงพยาบาลนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ
น้องน้องส่งลงดินก็ลูกลูกเกติกระบาลค่ะ
ขอ ขอให้ ร่ำร่ำรวยๆ
อืม
ขอให้ได้กลับไปเป็นเยอะๆนะคะ ขอบคุณนะ
เยอะค่ะ
มีหลายอย่างด้วยพี่น้อง มีหลายอย่างค่ะ
นี่คืออ้อยค่ะ
อะไรมั่งเลย ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อ ขอบคุณ เจ้าของกระเช้าหลายๆค่ะ
ไม่มีเจ้าขอ
เป็นของบริษัทค่ะส่งมาเยี่ยม
ง เมียเราเนาะค่ะ
สามีที่โรงพยาบาลค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้า <coughs> ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ทุกคนที่โทรมา
ทุก ทุกโทรมาโทรมาก็โทรมาไปที่ตึงตึงตึงก็โทรมาเขาโทรมาไปตึงตึงตึง
โทรมาถามข่าวถามข่าวเด้อค่ะเด้อ คนที่ คนที่บ่ได้มาเยี่ยมก็บ่เป็นหยังค่ะขอบคุณหลายๆโทรมาให้กำลังใจโทรมา <coughs> ให้กำลังใจตลอดแล้วก็ ฝากกับข้าวกับน้ำมาให้กินเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ
นั่น